สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมพรีเมียร์ลีกนะครับ ประจำวันที่ 29 พฤษภานะครับ 2563 นะครับ วันนี้ผมมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวแรกเนี่ยครับล่าสุดนะครับ ก็มีการ ออกโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่จะเริ่มเตะในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกแถลงยืนยันแล้วนะครับ การแข่งขันฟุตบอลในฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยจะกลับมาแข่งขันต่อกันตั้งแต่วันที่พุธที่ 17 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ เริ่มต้นด้วย 2 คู่สุดมันครับ คือเรือใบสีฟ้าครับดวลเดือดกับปืนใหญ่ครับอาร์เซนอล และแอสตันวิลล่าครับที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับมีคิวปะทะกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ และเมื่อทั้งสองคู่แข่งจบนะครับ จะทำการ ให้ทุกทีมเนี่ยแข่งเท่ากันที่ 29 นัดครับก่อนจะแข่งแบบจัดเต็มครบ 10 คู่ ในช่วงวันที่ 20 และ 21 มิถุนายนนี้ครับ โดยบางคู่อาจเลื่อนมาแข่งในวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนี้ด้วยนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของจ่าฝูงหงแดงเนี่ยลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ส่วนปีศาจแดงแมนยูเนี่ยจะบุกไปเยือนไก่เดือยทองนะครับก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามของท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ โปรแกรมนัด restart ครับวันพุธที่ 17 มิถุนายนเนี้ยจะเป็นนัดตกค้างครับแมนซิตี้จะเจออาร์เซนอลครับตามด้วยวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ โปรแกรมในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 เนี่ยจะเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบเชลซีครับบอร์นมัธพบคริสตัลพาเลซครับ ไบรตันพบกับอาร์เซนอลครับเอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลครับแมนซิตี้พบกับเบอร์ลี่ครับนิวคาสเซิลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนอริชพบกับเซาท์แฮมป์ตันครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนยูครับวัตฟอร์ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับและเวสต์แฮมครับพบกับวูฟแฮมป์ตันครับโอเคครับเรามาที่ข่าวที่ 2 ครับ เป็นข่าวของโอเดียนอิกาโลนะครับล่าสุดเนี่ยเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยทีมดังในลีกจีนครับตกเป็นข่าวพร้อมให้โอเดียนอิกาโลเนี่ยอยู่ค้าแข่งกับแมนยูแต่ขึ้น กับเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวนะครับเมื่อวันที่ 29 พฤษภาเนี่ยสกายสปอร์ตเนี่ยสื่อน่าเชื่อถือของอังกฤษนะครับ ตีข่าวว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยสโมสรในไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับ พร้อมเปิดทางให้โอเดียนอีกาโลนะครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียอยู่ค้าแข่งกับแมนยู ต่อไปจนถึงเดือนมกราปี 2021 นะครับแต่มีข้อแม้คืออีกาโลต้องรับปากกับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ 2 ปีกับพวกเขานะครับ สำหรับอิกาโลในวัย 30 ปีครับย้ายจากทีมเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยมาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญายืมตัวนะครับสามารถโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากซัดไป 4 ประตูจากการลงเล่น 8 นัด รวมทุกรายการครับแต่สัญญายืมตัวของเขาเนี่ย จะหมดลงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับทำให้อนาคตของเขายังไม่แน่นอนนะครับ เนื่องจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยต้องการจะดึงเขากลับไปช่วยทีม ส่วนปีศาจแดงก็อยากเก็บเขาไว้ใช้งานต่อนะครับ ทั้งนี้ล่าสุดรายงานจากสกายสปอร์ตระบุว่าเซินหัวเนี่ยยินดีให้อิกาโลยืดสัญญาอยู่กับแมนยูต่อไปครับจนถึงเดือนมกราปีหน้าครับ แต่เขาต้องรับปากว่าต้องต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเซินหัวเนี่ยจนถึงปี 2024 ครับ พร้อมรับค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 15 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับแทนที่สัญญาเดิมที่จะหมดลงในปี 2022 ครับเราก็ดูอีกทีครับว่าอิกาโล อยากย้ายกลับไปเซินหัวต่อสัญญาหรือไม่แต่ใจเขาดูแล้วอยากจะอยู่แมนยูต่อนะครับ ต่อไปเป็นข่าวของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดก็เป็นข่าวของคาริดูคูลิบาลีนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 29 พฤษภาเนี่ยเลอเทนสปอร์ตนะครับสื่อดังของฝรั่งเศสอ่ะแฉว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย มีโอกาสได้ตัวคาริดูโคูลิบาลีครับกองหลังเซนิก้าของนาโปลีเนี่ยในศึกเซเรียอาอิตาลีมากกว่าคู่แข่งร่วมลีกอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ เพราะได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ ทั้งนี้นะครับเจอเก้นคอปเนี่ยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลครับให้ความสนใจที่จะดึงคูลิบาลีจับคู่กับเฟอร์กิลฟานไดนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กในฝันเลยทีเดียวนะครับแต่พวกเขาต้องเจอคู่แข่งสำคัญอย่างนิวคาสเซิลครับที่กำลังจะได้กลุ่มทุนซาอุเนี่ย มาเข้ามาเป็นเจ้าของครับและมีพลังเงินเสริมทัพสูงมากครับ และพร้อมให้ค่าเหนื่อยคูลิบาลีเนี่ยสูงถึง12ล้านยูโรครับหรือประมาณ422ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับรายงานจากสื่อฝรั่งเศสระบุว่าลิเวอร์พูล มีโอกาสเหนือกว่านิวคาสเซิลครับเพราะคูลิบาลีเนี่ย ต้องการร่วมทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นครับทั้งนี้นาโปลีเคยต้องการค่าตัวคูลิบาลีถือสูงถึง150ล้านยูโรครับแต่ออเรลิโอ เดอลอเรนติสเนี่ยประธานของนาโปลีเนี่ย ตัดสินใจจะลดค่าตัวแข้งวัย28เนี่ยลงมาเหลือแค่70ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ เอาละครับเราก็มาดูอีกทีครับเพราะโอกาสที่คูลิบาลีจะย้ายไปนิวคาสเซิลผมว่าดูยากครับเพราะว่านิวคาสเซิลไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับ ต่อไปมาที่ข่าวอาร์เซนอลนะครับ ล่าสุดนะครับปืนใหญ่เนี่ยอาร์เซนอลตกเป็นข่าวพร้อมปล่อยตัว3แข้งดังครับ3รายออกจากทีมครับเพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่ ที่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะดึงเข้ามาร่วมทีมครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม The Atlantic เนี่ยสื่อดังของอังกฤษนะระบุว่าปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลน่ะสโมสรแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย พร้อมปล่อยตัวล็อบโฮดิ้งนะครับโซคาติส ปาปาทาโดบูลอสนะครับและชโลดานมุตาฟี่ครับ3แนวรับฟอร์มฝืดออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับ ทั้งนี้มิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเนี่ยต้องการปรับปรุงเกมรับของทีมที่เสียประตูง่ายบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ครับโดยเขาจะได้นักเตะใหม่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ๆครับหนึ่งรายคือวิลเลียมซาลิบ้านะครับกองหลังจากแซงเอเตียนครับ ส่วนอีก2เป้าหมายที่เล็งไว้คือดาโยอุปาเมกาโน่เนี่ยกองหลังของอาเบไลซิกเนี่ยและเยโรมบัวเต็งอ่ะแนวรับจอมแกร่งแห่งบาเยิร์นมิวนิกครับ อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลจำเป็นต้องปล่อยนักเตะบางรายเพื่อระดมทุนในการเสริมทัพนะครับตามรายงานจาก The Atlantic ครับระบุว่าโฮดิ้งมุตาฟี่และโซคาติสเนี่ยคือ3นักเตะที่อาร์เซนอลพร้อมรับฟังข้อเสนอปล่อยตัวออกจากทีมครับ สำหรับโซคาติสปัจจุบันอายุ 31 ปีครับฤดูกาลนี้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 19 นัดครับทำไป 2 ประตู ส่วนมุตาฟี่เนี่ยอายุ 28 ครับลงเล่นไปแล้ว 8 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ ส่วนล็อบโฮดิ้งครับอายุ 24 ลงเล่นไปเพียงแค่ 2 นัดนะครับโอเคครับต่อไปไปเป็นข่าวของ โอบาเมยองครับล่าสุดเปเช เจรจาข้อตกลงอาร์เซนอลหวังปิดดีลโอบาเมยองนะครับ ก่อนหน้านี้ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับกูรูลูกหนังชาวอิตาเลียนเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะครับว่าอินเตอร์เนี่ยถอนสมอให้ความสนใจปีแลเอเบริกโอบาเมยองกองหน้าของอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงกับข้อมูลของเจียลูก้าดีมาซิโอนะมีหนึ่งกูรูแดนมักกะโรนีครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อตัดอินเตอร์มิลานออกไปครับก็ยังเหลืออีกหลายทีมนะครับที่กำลังจะต่อคิวขอลายเซ็นศูนย์หน้าชาวกาบองรายนี้นะครับ นำโดยบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและนาโปลีนะครับ ล่าสุด BBC เนี่ยสื่อน้ำดีของประเทศอังกฤษนะอ้างข้อมูลของ โตโด ฟีชาเคสนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยู่ในขั้นตอนเจรจาข้อตกลงรวมกับอาร์เซนอลแล้วนะครับเพื่อคว้าตัวโอบาเมยองในราคา 34 ล้านปอนด์นะครับ หรือ 1,325 ล้านบาทมาร่วมทีมซีซั่นหน้า อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าตัวนักเตะ ต้องการย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดมากกว่านะครับทั้งนี้โอบาเมยองกำลังหมดสัญญากับทัพปืนโตนะครับในปี 2021 ครับซึ่งคาดว่าเจ้าตัวคงปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ครับเพื่อออกไปหาความท้าทายในลีกต่างแดนนะครับหลังอายุ เข้าสู่เลข 3 แล้วนะครับโอเคครับสรุปรายงานข่าวย้ายทีมประจำวันนี้ มีเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับขอบคุณครับ